สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมา <coughs> เฉลยแบบฝึกหัด ในเล่มสีฟ้าๆของสสวท วิทยาศาสตร์พื้นฐาน กันดูนะครับ เรื่องการหา หรมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ข้อหนึ่งจุดหาหรมของ ห้าสิบเอ็ด และ แปดสิบห้า ถ้าสงสัยก็ไปดูในข้อที่หนึ่งนะครับ เอา ครูจะใช้วิธีหารสั้นหมดนะครับ ห้าสิบเอ็ด กับ แปดสิบห้า เลขที่หารได้ก็คือแม่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สาม สิบเจ็ด อะไรนะจะได้ ห้าสิบเอ็ด ก็ไปสร้างสูตรคูณแม่สิบเจ็ด หรือไปดูแบบสูตรคูณ ในหลังสมุดก็ได้ หรือท่องเอาก็ได้ หรือจะไปสร้างแบบสูตรคูณเองก็ได้ สิบเจ็ด สาม ห้าสิบเอ็ด เจ็ด ห้า แปดสิบห้า สามก็ห้าหารไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหรมคือตัวนี้ตัวเดียวตอบ สิบเจ็ด ครับ ข้อสอง หรมของ แปดสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสาม เอ่อหายังไงก็หาไม่ได้ ไม่มีตัวอะไรที่หารได้ ยกเว้นอยู่ตัวเดียวคือ หนึ่ง แม่สกุลแม่หนึ่ง หนึ่งหารได้ตลอด เพราะฉะนั้นหนึ่งจะเป็น ตัวประกอบของทุกตัว ของตัวเลขในในโลกนี้ เพราะฉะนั้นก็มีเหลือตัวเดียวนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งหารตัวใด หนึ่งหารตัวนี้ก็ได้ตัวตัวเดิม หนึ่งหารตัวนี้ก็ได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หารต่อไม่ได้อีกแล้ว ก็คือหนึ่ง นะครับ ตอบหนึ่งตัวเดียวนะครับ ครมของสี่ เจ็ดกับหนึ่งร้อยสามคือหนึ่งครับ ข้อที่สาม ครมสี่ สอง หนึ่งร้อยห้าแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ ก็เอาลองสามหารดูก็สามหารได้ หารเป็นไหม นะครับ หารเป็นไหมครับ ได้สิบสี่ได้สามสิบห้าแล้ว ห้าสิบห้า ของรมคือสามตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็หารไม่หารต่อไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เลขเยอะ ดูยุ่งยาก แต่ลองหารดูแล้ว ตัวอื่นก็หารไม่ได้เลย เพราะนั้นของรมคือหนึ่ง นะครับ เรามาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ บางคนหารเลขไม่เป็นนะครับ เนี่ยตรงนี้จะลองหารยาวให้ดู สี่สิบสอง เอาสามหาร เวลาหารพูดว่าสามอะไรนะ จะได้สี่ สาม หนึ่งเป็นสาม การหารมีสามขั้นตอน คือหารลบชัก หารลบชัก หารลบชักไปเรื่อยๆ สาม หนึ่งเป็นสาม ลบกันเหลือหนึ่ง ชักสอง สามอะไรนะสิบสอง สาม สี่ สิบสอง เหลือศูนย์ พอเหลือศูนย์ก็ พอละหารลงตัวก็ได้สิบสี่ นะครับ โอเคไหม ลองดูสาม หรือร้อยห้าสิครับ ร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าเอาสามหารดูสิครับ ถ้าใครหารสั้นไม่เป็นลองหารยาวแบบนี้นะค่อยไปใส่นะครับสามอะไรน่าจะได้หนึ่งหารไม่ได้ขยับไปสองตัวสามอะไรน่าจะได้สิบ สาม หนึ่งเป็นสาม สองเป็นสาม สามเป็นเก้าอย่าให้เกินนะ สาม สี่ สิบสองเกิน สาม สามเป็นเก้าหารลบ ต่อไปชักสามก็ตอนหารลบชักหารลบชัก สามอะไรนะหารต่อหารลบชักต่อไปก็หารสามอะไรได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า หรือศูนย์จบ นะครับได้สามสิบห้าเอาไปใส่ตรงนี้ โอเคนะครับต่อไปห้าสิบ ร้อยหกสิบห้าครับ ไม่สามไปหารดูสามอะไรจะได้หนึ่งหารไม่ได้ขยับสองตัวสามได้ได้หกสิบหก สาม ห้า สิบห้า หารต่อไปลบ ต่อไปชัก สามได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า เป็นศูนย์ จบเห็นไหมครับ ง่ายไหม หารสั้นก็คือหารยาวนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเหมือนการหารคิดในใจครับสวัสดีครับ